When it comes to the Garcias,
ซอยซอยซอยกุมลีนก กุมลีบินข้ามไปเตย
I'm the good boy.
นกซุงกระเลยเอากูลองมั่วแล้ว
You love me, girl.
Yes, Martin, you know I do.
กวางขาวอยู่กลางเขา ไปกลางเขากวางขาวเดินมา
<laughs> เอาล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป แต่งตัวนะครับ เอ่อ นี่คือพิธีการแต่งตัวฟอร์มช่างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปหาหมวกกันน็อกมานะครับผม นี่ ทรงนี้นะครับผม ผมมีแค่มีหมวกกันน็อกใบเดียวนะครับผม ถ้ามีหมวกกันน็อกนะครับ ผมแนะนำ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นฟอร์มช่างได้เลยนะครับผม นี่นี่ฟอร์มช่างนี่ทรงนี้นะครับผม อ่า ต่อไปเสื้อนะครับผม นี่เสื้อมันต้องเป็นเสื้อแขนยาวนะครับ นี่ทรงนี้นะครับผม หรือไม่ก็เสื้อแขนสั้นก็ได้ครับ ส่วนกางเกงนะครับผม ปั๊บ นี่ โอ้โห เหมาะเจาะมากเลยครับ ฟอร์มช่างนะครับผม นี่เท้าแตะรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับผม นี่ บวกกระทาเต้นนะครับ โอ้ โหซอยซอยกุม
Don't believe Shiro.
ลีนกกุมลีเลย <laughs> โอ้ยร้องมวบแล้ว
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
โอ้ โห
Don't believe Shiro.
Two thousand years later.
เอาละครับ กราบสวัสดีน้องๆแฟนเพลงหรือว่าวัยรุ่นฟอร์มช่างนะครับผม หรือว่าวัยรุ่น Free Fire นะครับ แล้ววันนี้ผมก็สั่งตรงมาเลยครับ บินมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม นี่ เครื่องบินสีแดงเลยครับ เดี๋ยวเราจะหาที่ลงกันนะครับผม
Do I have a plan?
นี่ลงตรงนี้เลย ครับ
Eh, I'll figure it out.
ฟาร์มครับ ฟาร์มอะไร ฟาร์มโกอะไรวะ เออ นี่ครับ เดี๋ยวเราเช็ค เช็คก่อน เช็คกำลังพล โอ้โห บินมาเต็มเลย ลูกน้องผมเองครับ ลูกน้อง ไปไปไป โอ้ย ลืมเปลี่ยนร่มอ่ะ โอ้โห ร่มมันต้องร่มฟอร์มช่างด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้ย รีบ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  โอ้โห เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับผม ยังยังยัง โอ้โห ปืนลั่น เยดโด อะไรเอ่ย เฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทอมสัน เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปเก็บงานครับผม เรียบร้อยครับ อู้ ไอ้นี่มันวิ่งไว เอ้ย วิ่งไวเกิน
Double kill.
เรียบร้อยครับ เก็บงานสองครับ โอ้โห ฟอร์มช่างใส่ชุดฟอร์มช่างนี่ damage เพิ่มขึ้นเลยนะครับผม ซอยซอยกุมลี นกกุมลีบินข้ามไปเตย ไม่เห็นคนแวบๆตรงนี้ไปไหนแล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม โอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์ เอ้ย อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย โอ้โห มันหนี โอ้โห
Triple kill.
เนี่ยบอกแล้ว ผมบอกแล้วเนี่ย ใส่ฟอร์มช่างเนี่ย โอ้โห เข้าหัวทุกเม็ด มันมีในสายเลือดไง
Quadra kill.
อ๋อ แตกอะ เป็นไงอะ โหดเกินครับ ตรงไหนวะ ตรงไหน อาจารย์เอ๋ อ่าดึงเหรอ
Unstoppable.
ดึงยาเหรอ ดึงยาเหรอ กูใส่ตั้งนานแล้ว
เอ้ยไอ้นี่มันเล่นไอ้นี่มันเหลี่ยมจัดไอ้นี่มันเหลี่ยมเดี๋ยวเจอชุดฟอร์มช่างเรา
อ่า โอ้โห
Rampage.
มา ซอยซอยกุมลี นกกุมลีบินข้ามไปเตย ซุปนกกระเทย เฮ้ยเฮ้ย
Killing spree.
โอ้โหเป็นไง
Killing spree.
โหดสัตว์ อื้อหือ
Killing spree.
เรียบร้อยครับ โอ้โหแม่นเกิน
Killing spree. Killing spree.
โอ้โหเป็นไง ระยะเป็นกิโลยังยิงโดนอ่ะ โอ้โห เกินนะครับ นี่แค่ชุดฟอร์มช่างนะครับผม โอ้โห มันตึงเกินนะครับ ข้างหน้า ข้างหน้า อื้อหื
Killing spree.
อ ดูดิ ใครเห็นใครใครก็ต้องหนีครับ อย่าเหวอมึงอย่าเหวอ
Killing spree.
มา เฮ้ยเหี้ยลูกซอง
Killing spree.
อย่าเหวอมึงอย่าเหวอ อย่าเหวอครับ ไอ้ข้างหน้ามันไปไหน อ๋อนู่นไง โอ้โห หัวหนึ่งเม็ด เอ้ย
Killing spree. Killing spree.
เป็นไง โหดเกินครับ โอ้โห นี่เจอฟอร์มช่างนะครับผมนี่ เฮ้ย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  แตก
Killing spree. Killing spree.
อืม ข้างหน้ามีตัว
Killing spree. Killing spree.
เรียบร้อย โอ้โห งัดแต่หัว โอ้โห โดน โดนกระทะ เอ้ย เป็นไงกระทะแตก เอาไงจะลองเหรอ จะลองเหรอ จะลองเหรอฮะ จะลองเหรอ ไหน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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เป็นไงครับ ฟอร์มช่างครับผม โหดเกิน เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไปละ
That's right. You think you can take me?